สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ น้อยคนนักที่จะมีรักแรก เป็นความรักครั้งเดียวไปตลอดชีวิตกว่าจะเจอคนที่ใช่ หลายคนก็ต้องเจ็บมาเยอะ รักๆเลิกๆ ถูกทิ้งบ้าง ทิ้งเขาบ้าง จนบางคนเลิกคิดไปแล้วด้วยซ้ำว่ารักแท้ยังมีอยู่จริง ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่เข็ดกับความรัก ไม่กล้าเปิดใจรักใคร ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 7 พฤติกรรมของผู้ชายที่อยากให้คุณเป็นคนสุดท้าย อยากให้คุณลองเปิดใจดูอีกครั้ง คนที่คุณคบอยู่คิดแบบนี้หรือเปล่าตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ตักเตือนเมื่อคุณทำผิด คนที่รักคุณจริง ไม่ใช่คนที่คอยตามใจคุณทุกเรื่องครับ แต่เป็นคนที่กล้าขัดใจ กล้าตักเตือน เมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และยังแก้ไขความผิดพลาดไปพร้อมๆกับคุณครับ ข้อที่สอง ขอโทษแม้ว่าเขาไม่ได้ผิด ถ้าเขารักคุณมากพอ เขาจะรู้ว่าศักดิ์ศรีและการเอาชนะไม่ได้สำคัญอะไรเลย ถ้ามันทำให้คุณเสียใจ หรือต้องเสียคุณไป เขาจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ ยอมขอโทษ แม้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิดเพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ รู้แบบนี้แล้ว คุณยังจะโกรธเขาลงอยู่หรือเปล่าครับ ข้อที่สาม ยังรักคุณแม้ในวันที่คุณไม่น่ารัก เขาคือคนที่พยายามเข้าหาคุณ ไม่ว่าจะถูกคุณผลักไส กอดคุณไว้ แม้ในวันที่คุณทำตัวไม่น่ารัก หรือเอาแต่ใจ หอมแก้มคุณ ตอนตื่นนอนหน้าสด คนที่ไม่สนใจว่าคุณจะสวยไหม คนที่รักคุณที่หัวใจไม่ใช่รูปร่างหน้าตาครับ ข้อที่สี่ รักคนที่คุณรัก ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวของคุณ และเพื่อนๆของคุณ รักคนที่คุณรัก เพราะเขาอยากเห็นคุณมีความสุขก็แค่นั้นเองครับ ข้อที่ห้า วางแผนอนาคตที่มีคุณในนั้น ผู้ชายที่วางแผนอนาคต วางแผนครอบครัว โดยมีคุณร่วมอยู่ในนั้นด้วย และแสดงให้คุณเห็นว่าเขาพยายามที่จะให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแรงๆครับ ข้อที่หก เผยมุมอ่อนแอให้คุณเห็น คุณจะได้เห็นเขาในมุมที่คนอื่นไม่เห็น ไม่ว่าจะมุมน่ารักน่ารัก ขี้อ้อน หรือแม้แต่มุมที่เขาอ่อนแอ เป็นการแสดงออกว่าเขาเปิดใจ และให้คุณได้เป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาครับ ข้อที่เจ็ด ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สิ่งที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ครับ ถ้าเขารักคุณและอยากให้คุณเป็นคนสุดท้าย เขาจะให้เกียรติคุณ โดยการไม่นอกใจ แม้จะเจอคนที่ดีกว่าคุณแค่ไหน เขาก็ยังจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตคนสุดท้ายของเขาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด พฤติกรรมของผู้ชายที่อยากให้คุณเป็นคนสุดท้าย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เจอกันหรือยังครับ ผู้ชายแบบนี้ ถ้าเจอแล้วรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะครับแต่ถ้ายังก็อย่าใจร้อน ใจเย็นๆ รอเวลาเมื่อมีวาสนาต่อกัน ยังไงก็ต้องเจอครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ